ผู้ก่อตั้ง hundai คืนหนี้วัยเด็ก ส่งวัว 1001 ตัวคืนให้บ้านเกิดเกาหลีเหนือ โซล วันที่ 14 สิงหาคม 2568 ชองจูยองผู้ก่อตั้งบริษัท hundai เกิดในครอบครัวยากจนที่เกาหลีเหนือในปี 2458 และในวัยหนุ่มเขาเคยขโมยวัวของพ่อไปขายเพื่อหาเงินหนีไปโซล โคเรียจุงางเดลี่รายงานว่าในปี 2541 ชองซึ่งกลายเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดของเกาหลีใต้ได้ตัดสินใจ คืนหนี้ ด้วยการส่งวัว 1001 ตัวไปยังบ้านเกิดของเขาในเมืองทงชอน เกาหลีเหนือเป็นสัญลักษณ์แห่งการชดเชยและการปรองดอง เดอะโคเรียฮีโร่อธิบายว่าชองเริ่มต้นจากศูนย์ทำงานเป็นกรรมกรก่อนก่อตั้งร้านซ่อมรถยนต์ในปี 2483 และต่อมาก่อตั้ง hundai ในปี 2490 ซึ่งเติบโตเป็นยักษ์ใหญ่ด้านยานยนต์และก่อสร้าง การส่งวัวคืนในวัย 82 ปีสะท้อนความรู้สึกผิดในอดีตและความหวังในการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้และเหนือ ในการส่งมอบครั้งนั้นเกิดขึ้นในเดือนม คอควาย 2541 มีวัว 500 ตัวในขบวนแรกตามด้วยอีก 501 ตัวโดยชองเดินทางไปด้วยตัวเอง NK News รายงานว่าชองยังบริจาคเงินเพื่อพัฒนาการเกษตรในทงชอน และวัวเหล่านี้ถูกใช้ในฟาร์มท้องถิ่น อย่างไรก็ตามบางฝ่ายในเกาหลีเหนือมองว่านี่เป็นการประชาสัมพันธ์มากกว่าการช่วยเหลือจริง โพสต์บน X โดย @HistoryMemes ระบุว่า ชองเปลี่ยนจากเด็กยากจนที่ขโมยวัวพ่อ กลายเป็นมหาเศรษฐีที่คืนวัว 1,000 ตัวให้บ้านเกิด ผู้ใช้บางคนยกย่องว่าเป็นการไถ่บาปที่น่าประทับใจ ขณะที่บางคนมองว่าเป็นการแสดงพลังของความสำเร็จ วิธีคิดของชองสะท้อนปรัชญาการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจที่ยึดรากเหง้าและศีลธรรม การกระทำนี้ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะสัญลักษณ์ของการชดใช้และความหวังในการรวมชาติเกาหลี ที่มา โคเรียจุงางเดลี่ เดอะโคเรียฮีโร่ NK News X Post